โยโยโย แล้ว
มันเข้ากัน มันเข้ากันเลยเนาะ ลงโตเลย โอ้
ไม่ไง
จะตัดได้พี่น้อง
อุ้ย เจ็บ ไงไงเซเลย มันคึกอีหลีวะ
นี่หอยนางรมตัวใหญ่พี่น้อง เอ้ เดี๋ยว ไอ้คลิป เอา 10 โตเลย <laughs> ครับ เอา 10 ตัว ได้กี่ตัวละ ห้า อันนี้หอยนางรมสุราษฎร์ครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อวบๆ จากสุราษฎร์ อวบๆ กี่ตัวแล้วครับพี่
เจ็ดตัวนี้
เจ็ด เอา 10 ตัว มีโอนใช่ไหมครับ
ได้
เอา 10 ตัว ครับ 10 ตัวครับ ครับ โค้ชชนะสวัสดีครับ อ่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง ปั๊บไปเลาะ มื้อนี้มาเลาะกินหอยนางรมกับ
ครับ
น้ำมอน ครัวชัวร์แน่
ครับ นี่หลังจากไปเลาะตลาดไปซื้อของสดมาแล้วนะครับเนาะ เพีย
โอ้
มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง เพีย
อันนี้คือ หยังก็ หอย oyster
oyster สุราษฎร์ธานี
แม่น แล้วก็
ของสุราษฎร์
น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเอง น้องเขยเฮ็ดให้ <laughs> น้องเขยเฮ็ดให้ อันนี้หอมเจียว แล้วก็นี่ อันนี้พริกเผา ขาดบ่ได้ คือ
เป็นหยังเขาคือต้องกินกับอันนี้วะ
มันสิหวาน แม่นบ่ จ้วยจ้วยพุ้นนะ
อ่ะ น้ำมัน ไป จัดการเลย
บ่ระยะห่าง
อ่ะ
เดี๋ยวอันก่อนที่กินเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ อ่ะ ก่อนที่กินกับมีพิธีรีตองนะจั่ว ขาข้าว
เชียร์ เชียร์ มาพี่น้องกินกัน อยู่พัทยาเนาะ มาเที่ยวพัทยา
แม่น เที่ยวพัทยา
เอา
เที่ยวอยู่บ้านนี่ปะ
น้ำมันจัดก่อนเลย เจ้าภาพ
มาสิจัด
เพียผักแกล้ม มันต้อง บ่มีหยังหลาย
มันต้องตัดดอกก่อนสิ เออ อ่ะ นี่
โอเค thank you
เพียพี่น้อง
เอาตัวใดดีวะ
โรยก่อน
ตัวน้อย กินคาเปลือกเลยเนาะ
กินคาเปลือกโลด
โอ้ พี่น้อง
แซ่บ
สดๆเลย อยู่ตลาดนาเกลือ ผู้ใดอยู่แถวนี้ก็ไปกินได้เด้อ ผู้ใดมาพัทยาก็มา อยู่พัทยาเหนือหรือกลางพี่น้อง ม่อน หรือใต้
อยู่พัทยาเหนือ อยู่พัทยาเหนือ เหนือพี่น้อง
พัทยา
เหนือ
โอ้ sorry
โอ๊ย อันเป็นแหล่งแล้วคันอยู่ตรงพัทยาเหนือนี่ แหล่งมันเลย
คนหลายพี่น้อง
คนหลายหลายมื้อนี้ หลายอีหลี
ตักน้ำจิ้มก่อนเนาะ ว้าว อู้ แต่แซ่บมาก
นั่นแซ่บ
กินเลยเด้อ
ผมเอากินเลย อ่ะ นี่นะ
Thank you
เอามา
มาชน
ชน yes cheers โอ้ พี่น้องเอ้ย คิดยาก <laughs> มันตัวใหญ่โพด เอาตัวละคำโลดพี่น้อง
หวาน
หวานคัก เข้ากับกระถินดีดี
เพื่อน เปลือกเข้าหนาเลย
งาน สุดยอด
น้ำจิ้มแซ่บมาก
ว้าว ต้องลอง ต้องลองครับว่าว้าว เอาลองตัวน้อยๆ มันก่อน นี่ ตัวที่สอง อ่ะ มื้อนี้จัดมาให้คนละห้าตัว
แม่นบ่ กินจักโตสองโตพอกันละ
<laughs>
อิ่ม มาพี่น้อง
ไปเจอหมึก ปลาหมึกสดๆ เนาะ
แม่น โอมได้หมึก
ของโอม
หมึกมา เดี๋ยวไปเจอกันหมึกเฮา
เดี๋ยวไปเจอที่หมึกอีก โอ้ หวานอีหลี เข้ากันเลยกับอันนี้นะ
โอ้ กินคำใหญ่บ่ได้วะ เฮาต้องกินคำ คนละอย่างละครึ่ง
<laughs>
คนละครึ่งพี่น้อง
เออ
มันจึงแซ่บ โอ้ หวานคัก มา ตักใส่หลายๆ
น้ำจิ้มซีฟู้ด สุดยอด
กินกับอันนี้พี่น้อง โอ้ ว้าว เอานะ
Knife.
Fresh oyster from Surat Thani.
Yes.
Big one with spicy seafood
Seafood sauce.
And chili paste. แล้วก็จะมี crispy shallot. บ่แม่นอัน บ่แม่นอัน หัวหอม น้ำจิ้มนัวๆ
หวาน พี่น้อง คือเท่านั้น บอกคำเดียวว่าว้าว ขอตัวนิดหน่อย ขอลูกมันเด็ก มันติดมานำแม่มันพี่น้อง ก็อยู่ มันอยู่เกาะอยู่หลัง
เพิ่นแถมมา
เพิ่นย้านเฮาเอาถิ่ม อย่าเอาถิ่มเด้อว่าซั่น สุดยอด เข้ากันหลาย
มาจอยนำกันพี่น้อง
มาเด้อครับ ไปกินนำกันพี่น้อง สุดยอดละ
มาเที่ยวพัทยาเขาก็ต้องมากินของทะเล
ของทะเล มันค่อยแม่น
เราสิกินตำบักหุ่งอยู่ มากินบ้านตำบักหุ่ง
ไปให้กัน ไปให้กัน
ก็อยากกินเนาะแม่นบ่ ก๋วยเตี๋ยวอย่างซี้เนาะ
มาพี่น้อง ลูกมัน <laughs> เป็นตัวน้อย
กินหลายคนค่อยม่วน
อร่อย
มาแล้วพี่น้อง อันนี้กับแกล้ม โอ้ น้ำจิ้มแซ่บดี มา มา น้ำมัน เอามา Cheers.
อยู่ข้างนอกเสียงดนตรีมันดัง คนจัดงานอย่างบ่
ตอนแรกเราจะกินริมสระเนาะ มีคนเปิดเพลงดัง
ริมสระว่ายน้ำ วันนี้เลยมันได้กินอยู่ห้องรับแขกครับพี่น้อง
โอ้ มาน้ำจิ้ม
โต๊ะอาหารมีคนจองละ สุดยอด สด อร่อย เบิ่งเด้อ มียอดอวบๆ ว้าว ฮ้องคำว่าว้าวเลย ตลาดไปงวดนี้มีแต่ของสดๆ สดอีหลี พวกหมึกสด หมึกช็อตอิหยัง โอ้ เต็ม
คนก็หลาย เดี๋ยวกินนี่ต่อ ไปกินหมึกช็อตต่อ
หมึกช็อตต่อ แม่น หมึกช็อตไปเห็นไหม สดๆ เลย สุดยอด
มา อยากกินอันน้อยๆ คือกัน
สุดยอดเลยอันน้อยๆ
แต่ว่าอันนี้ใหญ่ค่ะ เอาไว้น้ำมัน
<laughs> ว้าว มาพี่น้อง เขาอะ เอามา มันตัวใหญ่โพด <laughs> ของนี่
ตัดครึ่งแล้ว Yummy. Delicious this one นะ วิธีการกินนะพี่น้อง ใส่กับการกับน้ำจิ้ม โอ้ น้ำจิ้มเธอน่ารักมาก
สวยจังเนี่ย
นี่ มา
ยอดเด้อ
น้ำจิ้มแซ่บมาก แบบ
สุดยอดน้ำจิ้ม
นึกถึง นี่ละมาถึงทะเลละ
แม่น
แต่ว่ายังไม่ได้เล่นน้ำเลย
ฝนมันตกเด้ นี่นะ หาก็มีแดดพี่น้อง ฝนตก มาเจอฝน เจ้า ตัวใหญ่สดอวบ ใครเป็นคนกับสาวแรกรุ่น <laughs> สาวน้อยลอยน้ำ
พี่น้อง
โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย อยากมานั่งกินนำกันเด้
คนละโตเนาะ
ถ้ามากินบ่ได้สิกินเผื่อเด้อ สิแซ่บๆ เผื่อพี่น้องเอ้ย
แซ่บเผื่อละพี่น้องเอ้ย เปิดอยู่พัทยามาเลย ซื้อมาฝากอันหนองคายอยู่ ซื้อมากินอยู่บ้านดีกว่า
แม่นเนาะ
บรรยากาศวิว
ไปได้มื้ออื่นซื้อไปซื้อ
น้ำมันบรรยากาศวิวทุ่งนาเนาะ
แม่น โอ้ สุดยอดเด้อ
ว่าอยู่พุ้นหากินยากอีหลีพี่น้อง กว่าจะไปฮอดพุ้นเนาะ
หมอ บ่ได้แล้ว ลองบ่ โตสดๆ โตตักกินเด้อ มาพี่น้อง
โย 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 เสียงซดนะ
สุดยอด
แซ่บเนาะ ขอบคุณครัวชัวร์แนเด้อ พามาเลาะพัทยา
อันนี้มันต้องมีคนกินนำต่อ พวกเมนูแซ่บ แซ่บหลาย สุดยอด
เอากระเทียมเพิ่มปะ แบบนั้น
หอม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มา ตัวใหญ่อีหลี ตัวใหญ่คักใหญ่แน่ สดๆ เลย เพิ่นแกะสดๆ ให้เลย ก็มามันเลย เลาะตลาดแล้ว แป๊บนึงนะ สุดยอดเด้
มาแล้ว
มันเข้ากัน มันเข้ากันเลยเนาะ ลงโตเลย โอ้ จะตัดได้พี่น้อง
ไง ไง เซ่เลย มันคึกอีหลีวะ โอ้ พี่น้อง
หนึ่ง สอง สาม
อย่าหัวเราะไม่ล่ะ
ไม่ได้หัวเราะ
อุ้ย คอค่อย
ที่มันไปสูงนี่พี่น้อง ที่มันต่ำนี่ หรือว่าแอวบ่พอ
นะ โอ้ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
สุดยอดเข้ากันเลย
มาต่อ ต่อ เศร้าหัวเด้อ
มา
อุบัติเหตุ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เจ็บเข่า เจ็บ เอ้ย เจ็บศอก มื้อแลงสิบ่คึกเบิดคืนบ่พี่น้อง
เออ ย่านอยู่ สิหลับบ่เนาะบัดนี้เนาะ อุ้ย กินกัน รสตบท้าย
Oyster Big oyster fresh ด้วย นี่ เด็ด มากิน พอเฮา
แซ่บ
พอเฮาขอมากินข้างในบ้าน เศร้า เพลง
เพลง
ก็เงือเจ้าอยู่
เปิดแฮงคักแฮงแน่ พอมันมีงานนี่ครับ เพิ่นเล่นเครื่องเสียงอยู่บ้านเพิ่นอยู่ เพิ่นเปิดแฮงคัก เพิ่นอยู่ไกล สุดยอด เหลือตัวเหลือสองตัวบ่ มา สองตัวสุดท้ายบ่ เอาเลย คนละ นี่เลย นำกัน
คนละครึ่ง
คนละ
นี่คนละครึ่ง
เหลือตัวนั้นเด้
เพราะว่าเขาคนละครึ่งอีกอันหนึ่ง
บ่ เอาโลด เอาคนละตัว เอาคนละตัวโลด เอาคนละตัวไปเลย เอาตัวน้อยนี่เท่านั้น
แม่น thank you
เอา โอเค
นี่
โอ้
ป๊าดโชว์พี่น้องดู
ตัวเดียว
มา
พี่น้อง เพีย
โอ้ พี่น้องมากินกัน
มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง
ปาดให้หน่อยครับ
อ่ะ เดี๋ยว
20 บาทบ่
20 บาท ค่าปาดให้
ขอบคุณครับ
ว้าว เอาออก เออ จะปาดเป็นสองตอนคือกัน
แม่นๆ คนละครึ่ง
ตัวใหญ่ ย่านปากฉีก Big one. โอ้
กินแล้วเฮาจะไปเล่นน้ำ ฮ้อนคัก
ฮ้อนอีหลี ขนาดฝนตกเลยนะ นี่ สุดยอด
มาทั้งเทียเนอะ เอ้ย มาทั้งเทีย
<laughs>
มาทั้งทีพี่น้อง
สระเอียละ
จัดการแบบเมนูจวดๆ แล้วก็เนาะ มาเล่นน้ำ
สุดยอด
โอ้
โอ้ very yummy.
น้ำจิ้มดีมากเลย
สุดยอด จั่งว่ารสเด็ดของน้องเขย ว่าเลยเอาจำสูตรเขาไปเฮ็ดเอา
ไผสิมาวะ
เออ ไผสิมา
ใครจะมาเอ่ย นี่
ตากล้องก็น้ำลายไหลน้ำตามอยู่พี่น้อง
ตากล้องก็หิวแล้วนะ
เออ หิวแล้วล่ะ สงสัย สุดยอดบ่
หวานหวาน ซดน้ำนี่นัวมากเลย
แซ่บ
อร่อยมาก
ว้าว มาเด้อพี่น้อง มา อันนี้ตัด มันตัวใหญ่โพดเลยตัดเป็นสองชิ้น สุดยอด
ผัก อร่อยมากอ่ะ
เว้ย
พอแล้วกันละ
บ่ไหวบ่
กินก็กิน
กินโลด
เป๊กหาเด้อ น้ำลายไหลนำบ่พี่น้อง
แซ่บ แซ่บอีหลี
ใส่ผักกระถินใส่
บอกเลยว่า
อร่อยมาก
Very perfect.
Thank you.
ของแท้และแน่นอน
นี่ ตักใส่ เบิดละ ชิ้นนี้ให้พี่น้องเด้อ แบ่ง
แบ่งกันพี่น้อง
เนาะ พี่น้องเนาะ มา แต่ว่าตากล้องว่าคือบ่แบ่งให้ตากล้อง
<laughs> ตากล้องมันมีอีก 10 ตัวพี่น้อง
บ่ถึง บ่ถึง
นั่น แซ่บ น้ำจิ้มสุดยอดเลย เข้ากันเป๊ะเลย สุดยอด
เบิด
เกลี้ยงตับ แซ่บหลายพี่น้อง อ่ะ ก่อนจะไปนะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวชัวร์แนกับ
ปะไปเลาะพี่น้อง
ครับ อ่ะ มื้อนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายนะ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ